สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับยุทธโครงการสองนะครับ วันนี้เรามีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับศัตรูพืชนะครับศัตรูศัตรูพืช ช่วงนี้หน้านี้ร้อนแรงนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าศัตรูพืชวันนี้ที่เรามาฉีดยากันครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับนะครับ อากาศร้อนแรงแล้วนะครับ เรามาทำการฉีดยากันนะครับ ศัตรูพืชที่เราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ก็คือ ไรแดงครับ ไรแดง ซึ่งตอนนี้เราได้แต่งทำการแต่งลูกไปแล้วนะ นี่ฮะ ผมเป็นสไตล์ผมที่ว่าชอบดกนิดๆ แล้วมาเก็บงานทีหลังนะครับ ก็คือเราเก็บไปเรื่อยๆ เราให้เวลาเขา เพื่อที่เราจะได้มีของ ของจะได้ตามจำนวนนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูศัตรูพืชตัวนี้ ไรแดงครับ อากาศร้อนแรงอะครับ มันจะมีเข้ามาแน่ๆ นะ เนี่ยครับ ใบถ้าเราเห็นสังเกตว่าใบมันเหมือนลักษณะเหมือนเปื้อนฝุ่นเปื้อนขี้โคลนนะครับ มันก็จะคือเราเล็งไว้เลยว่าไรแดงมารบกวนละ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวมัน นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ดำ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  เราบี้ บี้ปึ๊บ แล้วมันก็จะมีเลือดติดมาที่มือฮะ นี่ฮะ คือไรแดงครับ นะฮะ เริ่มละ เริ่มเข้ามากวน เราก็ฉีดบ้างครับ ฉีดฆ่าบ้าง เพราะว่ามันจะทำให้ใบเราไม่แข็งแรงครับ คือใบมันเป็นโรงครัวนะครับ โรงครัวที่มาปรุงอาหารเลี้ยงลูกลำไยนะครับ ก็เริ่มมีเข้ามารบกวนครับ เราต้องกำจัดก่อนที่ว่า มันจะทำลายเรามากไปกว่านี้นะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันใหม่นะครับ ครับผม สวัสดีครับ